I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
วันที่สิบสามก็ยังเป็นเช้าวันสดใส อันนี้เราเหลือหาแค่ไฟล์ seapeople Stone Tablet นั่นแน่อยู่อีกจัง แล้วแต่วาซาบิเกรดดีๆมันอร่อยจริงๆนะ ไม่ฉุน มันไม่ขึ้นจมูกอ่ะอืมเต่าคอยาว ไม่ใช่ loggerhead อะไรคือ loggerhead ถ่ายรูป ไหนไหนไหนเต่าอยู่ไหน ไหนอะอ๋อนั่นไง ต้องกดไงวะ ลืม นี่ถ่ายนอนตอนกำลังกินข้าวสรุปไอ้นี่มัน เราทำอะไรมันไม่ได้ใช่ไหม มันไม่มีเลข damage ขึ้นเลยเนี่ยเอกสุนฟรีไปตายเถอะ นี่มี skill ใหม่ด้วยวู้นี่มันเป็น mini dash แท็บเล็ตมันจะอยู่ไหนนะ โอ้ไม่จับแล้วปลาพวกนี้ ไปลึกๆกันดีกว่า Blue Hole Depths โคตรมืดเลยครับ พี่น้องครับ มืดอิบหายแล้วครับ มาเด้ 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 นี่ไง อืม แต่พวกนี้มันได้ดาวเดียว ทำไมนะ ปลาอะไรเนี่ย ดูอ่อนดอยยังวะ แม่งไอ้กะระยะยากจังวะ อ่ากดผิดแล้วโคตรเมา เฮ้ย แมงกะพรุน มาดิวะ นี่เน่พอดีเลยเราก็เก็บแมงกะพรุนนี่แหละ หนักเกินนี้ ถ้ามันเป็นของที่ตายแล้ว งั้นเราก็เอาเนี่ย พวกตายแล้วเนี่ย ไปเก็บมันเลย แมงกะพรุนเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีงานเลี้ยงน้ำชา โอ้ เอาระเบิดด้วยเหรอ อะไรยังไงเนี่ย กูจับยังไงเนี่ย อู้อ๋อ ต้องฆ่าให้ได้ก่อนป่ะ ถ้างั้น ก่อนที่มันจะมาถึงตัวเรา ไม่ก็ระเบิดอยู่ดี แล้ววะ เข้าไปได้ไหม ขอเข้าไปหน่อยเซ่โอ้ขี้งก บ้านนั้นเราเข้าไม่ได้ โคตรอึดเลย มันมันเก็บได้น้อยจังอะ อยากจะขนสักเยอะเยอะเลยอะ อะไรอะ ได้พิมพ์ใหม่ รูปปิ้นใหม่นะจ๊ะ อะไรวะ เริ่มไม่ลดเลย โอ้อะไรเนี่ยทำไมมันอึดอย่างนี้ ยิงไม่เข้าเลย แท็บเล็ตอยู่ไหนอะ นั่นเหมือนปลาพระอาทิตย์เลย เอื้อตาแทบบอด damage เราก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย อืมเหมือนเราจะดำมาได้ลึกเท่านี้แหละ โอ้โอ้โอ้ critical ขอเก็บหน่อยได้ไหม อย่า โอเค แต่ escape pod มันอยู่ต่ำกว่าสองร้อยสามสิบอะดิ จะเป็นไรเปล่าวะ เอา safe safe หน่อย ประมาณนี้ได้ไหม อืม ยังหาไม่เจอนะ แต่ถ้าอยากสำรวจเพิ่มก็คงต้องอัพชุดไปก่อน อุโดโทรมา ใช่ ผมถ่ายรูปสวยๆมาให้คุณด้วยล่ะ อุโด เป็นไง รูปเต่ากำลังกินอาหารด้วย ได้ได้ไม่เป็นไรหรอก เรายินดีช่วยเหลือ ได้ แล้วก็ปลาอะไรสักอย่าง โอป้า ปลาโอป้า ปลาเกาหลีชัวร์ ขอบคุณสำหรับเงินครับ แต่อัพชุดก่อนถ้างั้น โอ้ ได้ตังค์มาด้วยนี่หว่า เอออัพชุดพันหนึ่งโอ้ย เอานี้ก่อนดีกว่า ถ้าไม่นั่นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเราขนของได้เยอะนั้น เราก็จะกลับมาชิวๆ อ้าว ปากต้นเปลี่ยน อีเวนต์มาอีกปะเนี่ย น้องโลเหรอ โอ้ ไม่ใช่น้องโล น้องวาล ตัวเบลเลอร์เลย ฮัมแบ็กเวล ตัวใหญ่มากเลยนะ จนทำให้ทะเลแถบนี้ดูเล็กไปเลย ได้ ถ่ายรูปเดี๋ยวเฮ้ย กรุณาควักกล้องด่วน ไปแล้วเหรอ ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลย ขอเซลฟี่หน่อย เดี๋ยวไปให้สุดอีกฝั่งหนึ่งเลย แล้วเดี๋ยวค่อยดำลงทีเดียวยาวๆ อ่ะ สุดแล้วนี่ว่า โอเค ห้าสิบบาท อันนี้น่าจะเป็นถ้ำที่เราเข้ามาแล้วปะ มันดูแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆตลอดเวลา มีอะไรให้เก็บไหมนะ นี่ไง โอ้ดีนะที่มาดูเนี่ย ฉันได้ของทุกอย่างครบแล้ว ทีนี้เราก็สามารถน่าจะทำเครื่องแปลภาษาได้แล้วล่ะ เราไปให้ดอกเตอร์เบคอนกันดีกว่า ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรนะแถวเนี้ย ที่เข้ามาดูก็ไม่ได้หวังอะไร เผื่อแบบว่ามันเป็นอีกถ้ำหนึ่งครบแล้ว ดีนะที่ไม่เสียตังค์อัพอุปกรณ์ชุดงั้นเสียดายตังค์แย่เลย อุ้ย ลามตัวเบลอเลย ปืนนะขอกระสุนหน่อย ขอกระสุน กระสุน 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 ไม่มีกระสุนเลย ไม่นะ ทำไมไม่มีกระสุนให้เราเลยวะ เฮ้ย มีปืน มีปืน อืม น้ำตาจะไหล อุ้ย นั่นไงกระสุน แต่ว่ามันมีปูอยู่ ไม่เป็นไรมั้ง โอเค เราไวยังไงเรา อือ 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 yes Mega Mouth Shark เฮ้ย อะไรอ่ะ มันไม่ดุกับเรา เฮ้ย เออ ไม่ใช่แล้ว ไม่ดุก็บ้าแล้ว แรงหกนะฮะ มึงไม่ได้ทำร้ายกูใช่ไหมตัวเนี้ย หน้าตาไม่น่าทำร้ายกูหรอก Critical Death อีกแล้ว หรือว่าออกซิเจนมันลดเร็ว เออ เหมือนออกซิเจนมันลดเร็วลง เอ้ย ลดเร็ว เออ ลดเร็ว กว่าปกติ เร็วขึ้นเร็วลงช่างมันแล้วกัน ลดเร็วอะ เอาเป็นว่าลดเร็ว ลดเร็วกว่าปกติ อืม ถ้า ถ้า ถ้าแค่นั้นก็ไม่เป็นไรมั้ง Tranquilizer แล้วยังไงอะ อู้ เราก็เคยสงสัยอยู่นานแล้วว่า ไอ้ปืน tranquilizer นี่มันทำบ้าอะไรได้ I get it bro I get it bro ไม่ทันอีก โอ้ เสียกระสุนฟรีอีก หรือเรารอให้มันออกฤทธิ์ไหม มัน มันมีไหม รอให้มันออกฤทธิ์ได้ไหม อ๋อ นี่ไง อ้าว จริงๆ อ๋อ นัดเดียวก็ได้แล้วรอมันหลับ โอ้ย โอ้โห นั่นไง เผลอโดนจนได้ อี อี อีปลาเวนตกใจหมด แม่งเอ้ย สะดุ้งโหยงเลย เสี่ยงเกินขึ้นเลยดีกว่า เพราะออกซิเจนลดเร็วมาก จานมาอีกแล้ว ฮัลโหลเดฟ โอ้ นายไปมาหลายที่เลยนะ แต่ในในที่สุดนายก็จัดการได้นะ นั่นแหละที่ฉันเรียกว่าโชคดี เอาล่ะทีนี้ฉันจะได้เอาของทั้งหมดที่นายหามาได้นะไปทำเครื่องแปลภาษาให้นะ ฉันต้องการเวลาสักพักหนึ่งไว้เดี๋ยวติดต่อมานะ เอาละครับ เราได้วุ้นแปลภาษามาแล้ว และเราก็รู้วิธี bancho โทรมาพอดีเลย เดฟ นายยุ่งอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ไม่นะ มีอะไรเหรอ เรามีลูกค้าประหลาดที่ร้าน sushi น่ะ มาสักหน่อยได้ไหม ในฐานะที่เป็น manager เนี่ย ฉันคงปล่อยไปไม่ได้หรอกนะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เลย ลูกค้าน่ารำคาญ เดี๋ยวให้ฉันจัดการเอง แต่ก่อนอื่นเราขออัปเกรดก่อนเลยได้ปะ อัพก่อนเลย สวัสดีครับคุณผู้ตรวจการ เชิญพิจารณานะเราได้นะครับ ปลาเราสดแน่นอนครับ ดิ้นดิ้นเลยครับ คุณจะตรวจแมวผมเพื่อ ยอดเยี่ยม มีเมนูใหม่ๆมาอีกแล้ว แล้วเราสามารถจ้างพนักงานได้อีกหนึ่งคนด้วยล่ะ ถือว่าคุ้มมาก ต่อไปจะเป็น แพลตินัม แล้วสุดท้ายก็จะเป็นไดอะมอนด์ ประกาศหาใหม่ดีกว่า นี่ยังดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เรามันเรื่องมาก เรามีไฟเยอะอยู่ โอ้ ทางนี้ใช้เก้าเลยเหรอ ถ้าจะทำแล้วเราก็ต้องเล่นของใหญ่ไปเลย ได้เวลาของ bancho แล้ว ไอ้ยะ มาแล้วครับคุณลูกค้า ฮะ ใครกล้ารบกวนฉันน่ะ ขอโทษนะครับ ร้านเรายังไม่เปิดครับ คุณจะเข้ามาแบบนี้ มาแบบนี้ อุ้ย คุณจะเข้ามาแบบนี้ไม่ได้นะครับ เอ้ย ทำไมเข้มงวดจัง ฉันก็จะมาคุยด้วยนิดๆหน่อยๆ ฉันไม่ได้มาชายหาดนานแล้วอ่ะ เออ มันทำให้ฉันดึงความทรงจำเก่าๆขึ้นมาเลย ฉันเป็นสุดยอดนักประดาน้ำมาก่อน ฉันเคยโดนฉมวกแทงที่หัวเข่าด้วย อืม คุณเคยเป็นประดาน้ำเหรอ ผมก็เป็นนักดำน้ำเหมือนกัน <laughs> ไหนก็รู้ความฝันของนักประดาน้ำทุกคนสินะ ที่จะได้ไปดำน้ำทั่วทุกมุมโลกเลยเนี่ย ป่าปะการัง บ่อสุจิปาวาน ก็ได้สู้กับฉลามเสือจนตัวตาย เออ นั่นนะทำให้ฉัน นึกถึงอาหารที่ฉันชอบกินมากๆเลย อาหารจานไหนครับ ตอนฉันเด็กๆอ่ะ ฉันชอบกินข้าวแกงกะหรี่ปลาไหลมากเลย ฉัน ไม่เคย ลืมรสชาตินั้นเลย ถ้านายทำมันให้ฉันได้ ฉันจะให้ของขวัญนายนะ <laughs> อืม ข้าวแกงกะหรี่ปลาไหลอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ปลาไหลโมเล่น่ะ มันซ่อนอยู่ในหินน่ะ มันทำให้มันจับยากมากเลยนะ คุณจับมันยังไงเหรอครับ <laughs> <laughs> นายรู้วิธีดำน้ำแต่นายไม่รู้วิธีการจัดการกับสภาพแวดล้อมของท้องทะเลงั้นน่ะเหรอ ปลาไหลมอลเล่มันจะออกมาแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นแหละ <laughs> นายไม่มีอุปกรณ์สำหรับดำน้ำตอนกลางคืนอย่างนั้นเหรอ อ้าวผมเพิ่งได้ flashlight มาเมื่อไม่นานนี้นะครับ นั่นแหละแค่นั้นแหละ นายก็แค่ดำน้ำตอนกลางคืนน่ะแล้วก็จับปลาไหลโมเล่เพื่อมาเติมเต็มความฝันให้ฉันนะ อืมผมไม่เคยดำน้ำตอนกลางคืนมาสักพักแล้วเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ น้องๆเสิร์ฟเลยพี่อย่าไปเสิร์ฟช้า Perfect ไง ผมมาเสิร์ฟเบียร์ต่อครับสักครู่ครับ มันไง รอครู่หนึ่งครับอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเบียร์ โอ้จานก็ต้องเก็บสักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งครับกำลังจะไปเก็บจานให้ครับ โอ้ร้านนี้ไม่เอาอะไรเลย แป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งโกรธกันนะขอเก็บจานก่อน อู้อยากได้พนักงานเสิร์ฟเบียร์จัง โอ้เบียร์ไม่ทันคนหนึ่งชาไม่ทันคนหนึ่งทำไมกันนะ เฮ้อ หกไปนิดเดียวเองฟองอ่ะ สองพันบาท
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.